เราอาจเป็นเจ้ากรรมนายเวรนะฮะของใครสักคนหนึ่งในครอบครัวหรือคนใกล้ตัวก็ได้นะครับ มีไหมฮะ ใครที่อยู่ในครอบครัวเรานะฮะแล้วเขารู้สึกว่า เหนื่อยกับเรานะครับหรือทุกข์ใจกับเราอยู่เสมอนะฮะหรือว่าเราอาจจะไป มีเรื่องหาเรื่องอะไรนะฮะที่ทำให้ใครสักคนหนึ่งในบ้านเราเขาเครียดเขากังวลเขาต้องตามแก้ไขต้องตาม เหนื่อยนะฮะกับการกระทำอะไรของเรานะครับ เนี่ยฮะเขาเรียกว่ามันเป็นนัยยะหนึ่งว่าเราอาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเขานะฮะอยู่ก็ได้นะครับเพราะว่าพออยู่ไปบางทีเราจะตั้งใจไม่ตั้งใจก็ตามนะฮะ แต่ คนข้างๆตัวเราเขาก็ทุกข์ใจร้อนใจรู้สึกอึดอัดนะครับ อยากจะพูดอยากจะบอกอยากอะไรก็ตามกับเราแต่ว่าเขาก็ไม่สามารถพูดหรือบอกอะไรได้เพราะว่าถ้าพูดไปเดี๋ยวเราก็ไปหาเรื่องเขาถ้าพูดไปเดี๋ยวเราก็หาเรื่อง นะครับอาจจะไม่ทะเลาะนะฮะแต่ว่าเราก็มีเหตุผลนะครับในสิ่งที่เราทำไป แล้วเขาก็เหนื่อยต่อไปนะครับนี่มันก็มีนัยยะแบบนี้ได้ว่าการที่อยู่กับใครนะครับแล้วเราอาจจะไปสร้างความทุกข์ความกังวลความอึดอัดใจนะครับให้กับเขาคนนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นถ้ามองในมุมของการเป็นจองกรรมจองเวรนะครับบางทีมันก็มีเหตุผลเหมือนกันนะครับที่เราอาจจะเป็นเจ้ากรรมของเขานะครับฉะนั้นนะครับจริงๆมันก็ไม่ต้องแบบมีพิธีรีตองอะไรนะฮะเพียงแต่ว่า ในใจเรานะครับหรืออย่างน้อยการกระทำก็นะฮะลองหาวิธีนะครับที่ จะทำให้เขาสบายใจนะครับหรืออย่าทำให้เขาทุกข์ใจนะฮะหรือคำพูดคำจาก็ได้บางทีเราอาจจะไม่ทำหรอกแต่ว่าคำพูดเราเนี่ย มันชอบไปเสียดแทงมันชอบไปทิ่มแทงเขามันชอบทำให้เขาหนักใจนะหรือว่าทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจนะครับเนี่ยฮะพอลองค่อยๆปรับเปลี่ยนนะครับจริงๆก็คงจะไม่ต้องแบบทำเรื่องอะไรใหญ่โตเพียงแต่ว่าเราค่อยๆปรับตัวเรานะฮะบางทีการที่จะแก้กรรมนะครับ กรรมคือการกระทำนะฮะเพราะฉะนั้นแก้กรรมคือแก้การกระทำของเรานี่แหละนะครับ เจ้ากรรมนายเวรก็แปลว่าเป็นเจ้าของการกระทำนะครับของใครสักคนหนึ่งที่เราทำให้เขาทุกข์แล้วก็ช้ำใจแปลว่าการแก้ ที่ดีที่สุดคือแก้การกระทำของเรานะครับ ปกติเราอาจจะ พูดนะครับขวานผ่าซากนะเราก็เป็นของเราแบบนี้นะครับจะ รู้สึกดีไม่รู้สึกดีช่วยไม่ได้นะฮะก็เราเป็นอย่างนี้ของเรามาตลอดบางทีนะครับมันเหมือนกับโทรศัพท์มันยังต้องอัปเกรดไปเรื่อยๆฮะ iOS ที่นะครับ14 15 16นะฮะมันก็ยังปรับเปลี่ยนของมันได้ตลอดเวลานะฮะเพราะฉะนั้นคนเรามันก็ต้องปรับได้ถูกไหมบางทีมันก็จะหาบางทีมันเป็นเรื่องข้ออ้างเหมือนกันนะที่เราไม่อยากปรับตัวเรานะฮะในความเป็นคนขวานผ่าซากในความเป็นคนพูดจาไม่ได้ รับเรียกว่าไม่ได้นึกถึงนะฮะคนที่เขาฟังอยู่ข้างๆเราอะไรนะครับนี่คือผมก็อธิบายไปเรื่องเล็กๆนะครับอันนี้เป็นเรื่องยิบย่อยบางคนอาจจะทำให้คนใกล้ตัวหนักใจกว่านี้ด้วยเรื่องการกระทำเรื่องอื่นนะครับในนี้ผมก็มาพูดถึงเรื่องของวาจานะฮะถ้าเป็นเรื่องเบื้องต้นนะครับเพราะนั้นลองปรับ คุยดีเขาหน่อยถ้าอารมณ์เสียก็อย่าไปโทษเขาหรือว่าถ้าอารมณ์ร้อนอารมณ์ร้ายนะฮะก็อย่าไปหาเรื่องกันและกันนะครับหรือว่าถ้ารู้สึกไม่พอใจเจออะไรที่มันไม่ได้ดั่งใจนะครับก็ลองดึงอารมณ์หรือดึงคำพูดหน่อยนะครับคือทุกทีอารมณ์เสียปุ๊บปากปรุ้งทันทีนะฮะก็ไปสร้างกรรมต่อหรือไม่ก็ไปทำให้เขาช้ำใจต่อนะฮะเขาก็ทุกข์ใจเขาก็เหนื่อยใจนะฮะอยู่กับเรานะครับก็ลองปรับเรื่องแรกก็เรื่องของวาจานะฮะมันกายวาจาใจนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าวาจา เราไม่สร้างกรรมต่อนะครับหรือเราค่อยๆลดนะครับการสร้างกรรมต่อเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะในการค่อยๆถอนจากการเป็นเจ้ากรรมนายเวรเหมือนกันนะฉะนั้น การที่เราจะปรับตัวเรานะฮะบางทีมันเป็นหรือปรับบุคลิกปรับนิสัย ปรับวิธีพูดปรับแนวความคิดนะฮะมันหมายถึงการถอนจากการเป็นเจ้ากรรมนายเวรหรือค่อยๆถอนจากการเป็นเจ้ากรรมนายเวร ระหว่างกันได้นะครับพอถอนปุ๊บนะฮะบางคนก็กลัวนะ ว่าจะถอนจากการเป็นเจ้ากรรมนายเวรแล้วเราจะขาดจากกันหรือเปล่าเรายังอยากอยู่ด้วยกันอยู่เลยไม่เกี่ยวนะฮะมันคนเราจะมี2สถานะนะครับในการที่อยู่กินด้วยกันนะครับคือสถานะของการเป็นเจ้าบุญนายคุณกับเจ้ากรรมนายเวรนะครับจริงๆมันไม่ใช่คนคนเดียวต้องเป็นเจ้ากรรมนายเวรของกันและกัน 100% นะฮะบางทีอาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรของกันอยู่ 40% นะฮะแล้วก็อีก 60% ก็เป็นเจ้าบุญนายคุณนะครับก็คือมีเรื่องดีๆ ในบางเวลาให้แก่กันและกันบ้างอะไรก็มีนะฮะเพียงแต่ว่าถ้าเราค่อยๆถอนไอ้ 40% ที่การเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่ทำให้เขาเหนื่อยใจทุกข์ใจนะฮะบางทีพูดไม่รักษาน้ำใจนะฮะเขาก็ไปแอบร้องไห้นะครับบางทีเรารู้บ้างไม่รู้บ้างนะฮะเราก็จะพยายามแต่พออารมณ์เสียทีไรก็ปรุงทุกทีนะครับก็เป็นเรื่องทุกทีนะฮะฉะนั้นถ้าเราค่อยๆปรับตัวเรานะฮะในเรื่องของการพูดลักษณะการพูดแล้วก็ลักษณะความคิดนะครับหรือเมตตาเยอะๆนะฮะถ้าเมตตาหรือสงสารหรือว่ารู้สึกแบบผูกพันกับเขารู้สึกดีเขามากๆเนี่ยเขาพูดวาจาเรามันจะซอฟต์ลงนะฮะเหมือนกับเรารู้สึกดีกับใครสักคนนึงนะฮะเรารู้สึกดีกับครูบาอาจารย์โอ้เราก็ไม่พูดคำที่ไม่ดีเรารู้สึกดีกับคุณแม่นะฮะคุณพ่อนะครับเราก็ไม่พูดคำที่ไม่ดีนะฮะแปลว่าบางทีความสนิทเชื้อกันมากมากๆนะครับมันก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งมันก็จะเป็นการเรียกสร้างวิบากกรรมนะครับพอสนิทมากๆมันก็จะไม่ค่อยเกรงใจกันเพราะไม่เกรงใจกันพอโมโหมันก็ใส่เต็มที่นะฮะมันก็ไม่ได้แบบยับยั้งชั่งคำพูดวาจานะครับฉะนั้นก็เริ่มที่วาจาก่อนนะฮะแต่ปกตินะครับคำพูดวาจาที่แรงๆคำพูดวาจาที่ทิ่มแทงคำพูดคำจาที่ทำให้ช้ำใจกันนะฮะก็เงียบดีกว่านะถ้าจำเป็นต้องพูดถ้าไม่ต้องชมนะฮะไม่ต้องแบบชื่นชมหรืออวยก็เงียบดีกว่าถ้าจะพูดอะไรที่ไม่ดีต่อกันนะครับแล้วก็ กายวาจานะฮะกายก็การกระทำนะฮะถ้าเราโมโหปกติเราก็อาจจะมี ลงด้วยอารมณ์ลงด้วยการกระทำอะไรบ้างนะครับบางทีเราก็ค่อยๆปรับแล้วกันนะฮะถ้าบอกว่าเปลี่ยนแปลงเลยบางทีมันยากนะครับมันเหมือนกับ นิสัยเรามันก็ฝังรากลึกนะครับถ้าจะถอน ต้นโพต้นไทรเนี่ยรากมันอยู่ลึกนะครับมันก็ต้องใช้เวลาถูกไหมครับมันจะไม่ใช่มันถอนไม่ได้มันถอนได้แต่ว่าใช้เวลาหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นนิสัยที่มันอยู่มานานแล้วมันก็เหมือนกับฝังรากลึกนะครับมันค่อยๆถอนแต่ว่ามันต้องมี ก็เรียกว่าอารมณ์ของความอยากถอนนะฮะค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนนะครับมันมี2ดีมันดี2อย่างนะฮะเรียกว่ายิงนกกระสุนนัดเดียวในนก2ตัวนะครับกระสุนนัดแรกคือถ้าเราทำเรื่องของวาจาดีๆเมตตาเขาเยอะๆนะครับอย่างแรกเลยคือเขาจะ เริ่มดีกับเราการเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเขามันก็เริ่มถอยออกนะครับมันก็จะค่อยๆมีคำว่าเจ้าบุญนายคุณนะครับที่แทรกหรือไล่นะครับคำว่าเจ้ากรรมนายเวรออกไปจากการความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขานะฮะมันก็จะเป็นการที่ 40% ของการเป็นเจ้ากรรมนายเวรมันจะเหลือ 30 หรือ 20 นะครับ และแทนที่ที่เหลือนะครับมันก็จะกลายเป็นเจ้าบุญนายคุณก็คือมีเรื่องดีๆสิ่งดีๆนะฮะแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆให้แก่กันและกันโอกาสที่ชาติภพนี้ชาติภพหน้านะครับจะเจอจะอยู่กันด้วยการลักษณะของการที่เป็นคู่แท้หรือก็คู่ที่ไม่ได้ทำร้ายกายใจกันมันก็ยิ่งสูงนะฮะนี่คือข้อดีข้อแรกแล้วก็ข้อดีกระสุนนัดที่2ก็คือตัวเราเองมันจะสบายใจขึ้นนะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนที่ไปทะเลาะหรือว่าใช้คำพูดไม่ดีนะฮะกับคนที่รักนะฮะอีกนัยยะหนึ่งพอพูดเสร็จปุ๊บเราก็รู้สึกว่าไม่น่าพูดเลยหรือลึกๆก็รู้สึกว่า เหนื่อยใจนะฮะบางทีมันก็เครียดนะครับไม่ใช่ว่าทำเขาเจ็บแล้วเราก็สะใจใช่ไหมฮะระหว่างการเป็นคู่รักกันทำก็เจ็บนะครับมันจะถ้ายังมีสำนึกของความเป็นคู่ของความเป็นแฟนนะฮะมันจะรู้สึกแบบไม่ค่อยดีนะฮะแต่บางทีมันก็เป็นนิสัยหรือสันดานเราที่มันทำให้เขาเจ็บนะครับดังนั้นถ้า เราปรับตัวเองนะครับมันก็จะได้ตัวเราด้วยนะฮะได้แก่ตัวเรานะครับนิสัยเราเราก็จะเมตตาขึ้นอยู่กันหรือเราจะไปอยู่หรือคุยกับใครมันก็จะมีความเมตตาแล้วก็มีสิ่งดีๆนะฮะให้แก่คนรอบข้างได้ดีขึ้นนะครับมันก็ปรับกลายเป็นว่าครอบครัวก็ดีตัวเองก็เราก็มีความสุขนะครับในสิ่งที่เราเป็นในสิ่งที่เราทำมันก็ดีกว่าสมัยก่อนที่ผมว่าเพื่อนๆหลายคนนะฮะค่อยๆหรือพยายามทำ ในเรื่องของเราเรื่องเราเนี่ยนะบ่อยแล้วก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆผมว่าหลายคนค่อยๆปรับนะครับปรับจูนมาสักระยะนะผมเชื่อว่าสมัยวัยรุ่นสมัยหนุ่มสาวแต่ละคนเนี่ยน่าจะแสบแล้วก็ร้ายนะฮะหรือบางทีแรงกว่านี้ถูกไหมฮะแต่ยุคปัจจุบันค่อยๆดีขึ้นนะฮะก็ค่อยๆทำต่อไปนะครับก็อย่าหยุดยั้งนะครับเมตตาเยอะๆนะฮะแล้วก็ พยายามรักษาน้ำใจด้วยวาจารักษาน้ำใจด้วยการกระทำรักษาน้ำใจนะฮะด้วยเมตตาเขาเพิ่มขึ้นดูแลเขาเพิ่มขึ้นหรือว่าพูดสิ่งดีๆนะฮะต่อกันและกันเพิ่มขึ้นนะฮะมันจะกลายเป็นเจ้าบุญนายคุณนะครับมันก็จะมีแต่เรียกว่าเป็นกัลยาณมิตรนะฮะกันด้วยแบบเต็มใบนะฮะมันไม่ได้มีกัลยาณมิตร อยู่ครึ่งนึงนะครับแล้วก็เป็นเจ้ากรรมนายเวรครึ่งนึงนะครับเจ้ากรรมนายเวรไม่ค่อยหลบหายไปก็เหลือแต่สิ่งดีๆเพราะฉะนั้นพออยู่กันไปยาวๆนะครับมันก็อยู่กันมีความสุขนะครับอยู่กันแบบมีความสุขอยู่กับแบบเป็น มีความสุขมากกว่าความทุกข์นะครับนี่ฮะลองไปวิเคราะห์ดูนะโอเคนะฮะก็เล่าให้ฟังนะครับ เราอาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรของใครสักคนในครอบครัว หรือคนรอบตัวอยู่บ้างก็ได้ วิธีถอนก็ประมาณนี้นะครับ อย่าไปโกรธอย่าไปแค้นเคืองอย่าไปอาฆาตเขาเมื่อไหร่ที่เขาพูดไม่ดีนะฮะเราก็ ปล่อยไปนะครับ เมื่อไหร่ที่เขาอาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเราด้วยก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเราอโหสิเราปล่อยเราหาวิธีที่จะทำให้บรรยากาศมันดีขึ้น เขาส่งสิ่งไม่ดีมาเราล้างสลายกลายเป็นสิ่งดีๆต่อเนื่องนะครับ ต่อไปทำไปเรื่อยๆนะฮะบางทีนะครับ การที่ทำอะไรด้วยกันดีๆนะฮะหรือว่าเราสลายย่อยนะครับไอ้สิ่งที่ไม่ดีของเขาที่เขาส่งมาให้นะฮะบางทีมันก็จะกลายเป็นว่าเขาว่าเจ้ากรรมนายเวรเขาก็จะเหมือนกับชดใช้นะฮะจนหมด หรือชดใช้จนใกล้หมดก็ได้นะครับ มันก็จะเป็นสิ่งหรือแต่สิ่งดีๆให้แก่กันและกันนะครับโอเคนะฮะลองปรับจูนตัวเราก่อนนะฮะแล้วก็หาวิธีที่ค่อยๆปรับเขานะครับด้วยวิธีต่างๆ เดี๋ยวเราเจอเองนะครับ เดี๋ยวเราเจอวิธีเองนะฮะโอเคนะครับประมาณนี้นะฮะอย่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรของใครนะ มันทำให้เขาเหนื่อย แล้วเราก็เหนื่อยตามด้วยนะครับ โอเคฮะไปแล้วครับ สวัสดีครับ